Hello everybody, welcome to JokerHIP นะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ JokerHIP นะกลับมากันต่อใน Bully Scholarship Edition part ที่ ห้า กันแล้วนะหลังจาก part ที่แล้วเราได้ไปเฮ้ยอะไรอะไรอะไรมีอะไรเกิดขึ้นอะไรอะไรโอ้มึงนี่แม่งอ้าวอ้าวกูต่อยผิดคนโทษโทษเอ้ยไม่ไม่ไม่เขียวเขียวขอโทษขอโทษขอโทษ เอ้ยอย่าใช้ระเบิดอย่าใช้มันไม่ดีมันไม่ดีใครแม่งกดกิ่งอะไรวะ หลับไปเลยนะไปแล้วไม่รู้ไม่รู้เรื่องวายไปแล้วอาจารย์อาจารย์มีคนต่อยกันข้างในใครไม่รู้ต่อยกันข้างในอาจารย์ ไอ้นี่มันถือไม้ ถือไม้เบสบอลเหรอเริ่มเป็นเด็กเริ่มเด็กเก่าแล้วนะแหม แย่งไม้จากมันมานะแล้วก็ฟาดแหมจากไหนกูบอกเป็นเด็กเรียนกูเป็นเด็กเรียนนะเด็กเรียน ไม่รู้เรื่องกูไปแล้วไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง <laughs> เกรียน วิวโอเคอุ้ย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 อะไรอะทำอะไรอะจานดูดูมันต่อยผมจาน จานดูมัน มันจะต่อยผมอะไม่กล้าไอออน ไอหนังไอหนังไอหนังดอลฟิน หนังโลมา ไอพยาธิเมือก จะมีคนให้ช่วยกันอุ้ยผู้หญิงแต่ไม่เป็นไรน้อง พี่มีเรียนนะพี่เห็นเรียนสำคัญกว่าผู้หญิงนะ อะไรเนี่ยเชมิส วิชา ชีวะนะ เคมี นะ ชั่วโมงที่สองแล้วนะหลังจากชั่วโมงแรกนี้เราผ่านไปได้เรียบร้อยแล้ว นะมาต้องมีความวิชานี้ต้องตั้งใจหน่อยอะยากนะยากยากคือถ้าผิดพลาดอะไรนิดเดียวเนี่ย พังเลยนะ เนี่ยมันจะกระตุกเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ภาพก็ปรับแล้วอะไรก็ปรับแล้วนะมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ เอ่อ S S A D dog อึ๊บอึ๊บอย่าให้พลาดอย่าให้พลาดจิมมี่ตั้งใจตั้งใจ เรียบร้อย ไง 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 stink bomb โอ้โหได้ของดีมาด้วยนะแหมเรียนเคมี ปาใส่แม่งกันไม่ดีนะ มีคนให้ช่วยอีกแล้วนะ อะไรอะ Pull the fire alarm Pull the fire alarm กดสัญญาณสัญญาณไฟฮะสัญญาณ สัญญาณดับเพลิงอะไรเงี้ย เออเนี่ยกดตรงเนี้ย pull alarm pull กดแล้วเป็นไง เพียบ ได้สิบห้าเหรียญเย้ที่นี่เกิดไฟไหม้ขึ้นแล้ววิ่งแล้ววิ่ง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  ที่นี่เกิดไฟไหม้อาจารย์ที่นี่เกิดไฟไหม้ใครไม่รู้กดกิ่งเอ้ย ไปแล้วไปดีกว่าทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งออกแล้วอ้วนไฟไหม้เดินอยู่ทำไม ไฟไหม้ เกรียนอีกแล้วนะเอ้ยนี่เธอเอาไม้เบสบอลมาที่โรงเรียนอุ้ยอุ้ยจานจานต่อยผมอะ อะไรวะโอ้จานไม่ดูเลยโดนต่อยฟรีเลยเนี่ย เรามาที่ quest นี้กันครับเอ้ยเอ้ยดูดูดูมันจะฟาดผม <laughs> นี่มันโรงเรียนหรืออะไรเนี่ยโอ้โหแม่งยิ่งกว่าอีกา สักพักเดี๋ยวกูไปตั้งกลุ่ม จี พี เอส อีกรอบ Girls Dorm เข้าไปเลยหอพักหญิง เราเป็นกระเทยอ่ะเรามาหาเพื่อนเขา Start that bitch <laughs> Quest that bitch เนี่ย
Give it back!
Or what?
เอามานี่สิ
No, just...
อย่าแย่งฉันนะ
Are you threatening me, Metal Mouth?
Uh, no, I just, just give it back! You can't just steal things from me!
เธอเธอขโมยของฉันสิ
Unfortunately for you, my pig ugly friend,
เอาของฉันมานะ
that is exactly what I can do. In fact, I can do anything I like in
แอบแอบ ไม่ไม่กูมาดูเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า
anything at all. Ciao, Spotty.
โอ้ girl สวยดี
And you should stay out of the girls' dorm, you little perv.
แล้วไงอ่ะ
I see you undressing me with your eyes.
แล้วไง
Hello.
You wish.
Please, will you help me?
Do I have to?
เธอ
Yes,
ช่วยฉันได้ไหม
it's vital. She's stolen my lab notes. Without them, I'm gonna fail.
เธอ ขโมยแล็บโน้ตของฉันน่ะ
You're fired. I'll never get into med school. Now I won't find the cure for cancer. Basically, the future of the whole world rests on those notes.
อืม โอเคโอเค
What's in it for me?
Well,
แล้วฉันจะได้อะไรล่ะ
if you get them back, I'll... I'll kiss you.
ฉันจะจูบคุณโอ้โห
Oh, uh, that's okay.
โอเคนั่นโอเคจิมมี่
Okay, but if you don't, I'll tell the whole school you're some kind of sad sicko who spies on girls getting changed in their dorm.
มึงเห็น จูบสำคัญ
Relax. One set of lab notes, I'm
ไม่เอาเงินน่ะ ต้องเอาเงินเนี่ย จิมมี่แม่งเห็น แต่ก็ดี ได้จูบด้วยเดี๋ยวกูมาเฮ้ยมันทำอะไรกันวะ โอ้โห มันไม่ยอม ไม่ยอมมึงมานี่มึงมาจูบกันตรงนี้ได้ไงไงเฮ้ยอาจารย์มาเว้ยอาจารย์มา ไปแล้ววิ่งเออ วิ่งเออ ต้องไปเอาของของมาคืนนะ อุ๊ยจะบ่ายหนึ่งแล้ว ได้เวลาเรียนแล้วนะโอ้โห โอ้ยเราจะได้เรียนไหมเนี่ยเอ่อ แต่ไม่รู้อะต้องรีบต้องรีบวิ่งเลยแหละนะ เพราะไม่รู้จะได้เรียนหรือเปล่า เราไม่อยากพลาด วิชาเรียนไปแม้แต่ชั่วโมงเดียว <laughs> เอเทติก อ่าสนามยิมนะห้องยิมโอเค ไปเอาของมาให้เจ้าของคืนมันขโมยไปนะเราไม่ได้ขโมยของขโมยนี่เรียกว่าขโมยไหมขโมย <laughs> ไม่ใช่ ก็ใช่แหละเอ้ย rubber band เชียง อ้ายอะไรอ่ะ เปล่าฉันมาเอาของให้เพื่อนเฉยๆฉันเป็นกระเทยอ่ะ หมุนหมุน อ่าขายแหม วิชาเก่า เคยใช้โรงเรียนก่อน หมุนหมุนโอเคแจมเอ้ยครูมาเว้ย ครูมาครูมา เอ้ย อาจารย์ อาจารย์ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำอาจารย์มือมันไปเองมือมันไปเองขอโทษอย่าตาม มือมันไปเองอาจารย์อย่าตามครับ วิ่งเอ๋วิ่งวิ่งอย่าให้มันจับได้เนี่ย วิ่งวิ่งวิ่งเออฉันบินได้ I believe I can fly I believe I can touch the sky <laughs> อาจารย์มันยังวิ่งตามมาอีกเหรอเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยสเก็ตมีสเก็ตนี่หว่า เออลืมเลยนะมีสเก็ตก็วิ่งไปดิเออแจ่มนะ เราก็ลืมเลยนะแหมเราก็กระโดดตั้งนานแม่งมีสเก็ตโชว์โง่อะกูเฮ้ยเร็วๆเธอเราจะไปเรียนแล้วเนี่ยเอามาจูบนึง ค่าความหื่น ความหื่นตอนนี้ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูดดูดเร็วๆดูดเลยนะดูดดูดเยี่ยม จูบแค่นี้ไม่ดูด ไอ้จิมมี่ สมมติเกม กูสงสัยเกมเกมหรือกูที่หื่น ไปแล้วหลบหน้าอาจารย์ ผมไปเรียนแล้วอาจารย์ ผมมาเรียนแล้วไปเรียนอยู่อาจารย์ไปเรียนวิ่งอยู่เนี่ยวิ่งอยู่เข้าโคตรสายเลยนะ แหละเรียนข้างล่างไปแล้วสเก็ตบอร์ดในโรงเรียนวิชาอะไรอังกฤษ อังกฤษเดียวอาจารย์ โอ้เบื่อผมเบื่อวิชานี้มาก ไอ้นี่นี่ไงไอ้นี่ไงที่มาจูบกันแล้ว ดูหน้าจิมมี่ จะมีคำบางคำที่ผมจำได้อะเมียวจำได้เลยอะ เมียวเนี่ย O W เมียว อ่าแล้วก็อะไรอะเม อ่าเมลเมโลหรือเปล่า เมโลนะ อ่าแล้วก็อะไรอีกอะ เออเดี๋ยวขอตั้งสติก่อน เออโมโมนะโม เฮ้ยไม่ใช่ นี่โม แล้วก็มีอะไรอีกสี่คำอีกสามคำอ่ะ มี โมงี้ปะ อ่าได้นะสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเร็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 ว W เวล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 ไง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้ก็เหลือสามคำนะ เอา อ่า โมธรรมดาไม่ได้ โมเงี้ย อ่าได้นะเมา อะไรกัน สี่คำอ่ะ โลม ได้ไหม
I'm afraid that's not it.
อาอา อา วี เอลเอ่อโว โวม ได้ไหม
Try again, James.
โว โว
That has to be some sort of slang,
โม
yes?
ไม่ได้นะ เอาเอาไปแล้วเอาไปแล้ว เอ่อเอาเอาเป็นคำเอ่อ ใครแม่งมาอะไรแถวนี้วะเนี่ย เออ เลม
Try again.
ไม่ได้ริว ไม่ได้นะ ลีโอ เลโล
James.
ลีโอไง
Try again.
ไม่ได้เหรอเบียร์ช้าเบียร์เสือ อะไรวะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่ผ่านอีกเหรอ เอาเป็นโล
Try again, James.
โลเล
Try again.
โลเลมเป็นไง มันต้องมันต้องได้สักคำเนี่ย เอานี่มันห้าคำไม่ได้นะ มันเหลือสี่คำ เอ่ออะไรกัน โหโง่อังกฤษอะแย่เลยอะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปติวแล้วเนี่ยเวล เวม
Try again, James.
เวล เวลคำเดียวได้ไหม
Try again.
ไม่ได้มิว เมล
Try again, James.
เอ อ เลเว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 ลูเวลูเวเล สิบห้าวิชิบหายแล้ว อาจารย์ตีกูอีกแน่เลย อาจารย์แม่งเอากูแล้วไง แม่งเอากูแล้ว เลมเลมเร็ว
Try again, James. Hmm. Maybe you should spend a little more time reading, James. Would do you good.
นายอาจจะต้องอ่านหนังสือเยอะขึ้นนะโอเคอาจารย์ เดี๋ยววันนี้ไปทำการบ้านมาเลยนะ วิชาตอนบ่ายวิชาอังกฤษอีกแล้วเหรอทำ quest ดีกว่านะ Start the can candidate the candidate คืออะไร ทำอะไรเนี่ย Class President Ernest Class President
Move, nerd!
<laughs>
How original.
เด็กเรียนเด็ก เรียน
Call me a nerd. What next? Four eyes? Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me.
All right, you ask what?
Oh!
What's this? Class President.
Class president, dummy. It says class president.
<laughs> อ่านไม่ออกนะ
That's you?
I'm the most suitable candidate I know.
นั่น นายใช่ไหม
Yeah, so's your mom.
Yeah, right.
อุ้ย
<laughs>
โดนฉีกขาดเลย โอ้โดนแกล้ง
Yeah, wait, yeah.
Yeah, dude.
<laughs> Don't forget to wipe.
Look at him.
<laughs>
ยานหมดแล้วกางเกงซื้อใหม่แล้วนะ
Campaign, Ernest.
You'll vote for me, won't you?
Yeah, not a chance.
What if I pay you?
Pay me?
เพชรหมี
Now you're talking.
I always knew I was a born leader.
กูรับจ้าง แกนะ
Yeah, but unless you buy everyone's vote, you're never gonna win. Because they are definitely gonna ruin your speech at the debate.
อืม
Oh, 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 unless I had a security manager. Oh, oh, please, please, please,
อืม วายกูเลยเหรอ
Oh, security managers, they cost a lot of money.
please, please.
ให้เป็นการ์ด
Oh, I have money.
<laughs>
I can pay you.
ฉันสามารถจ่ายนายได้นะ
I've always been a politician at heart.
ดีมากนะ Go to the audition อะไรสักอย่างแล้วโอ้มีเวลาจำกัดด้วยนะโอ้อยู่ข้างบนนะโอ้รีบวิ่งขึ้นไปเลยโอ้เวลาจะหมดแล้ววิ่ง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 ข้างบนนะไม่รู้ว่าคืออะไรนะห้องอะไรเนี่ย เอ วี room เอ วี room คืออะไรอ่ะ <laughs> Keep Ernest safe for the duration of อ๋อเขาจะมาปะพูดนะนโยบายปราศัยว่าจะมีอะไรบ้างแล้วจะมีคนคอยกวนนะเราจะต้องกำจัดนะโอเค
Welcome.
โอ้แน่มีนี่ด้วยเว้ย
Won't mince words, my friends. This school needs help.
นี่มีคนนะมีคนมามีคนมา
Help.
นี่ยิงมันยิงมันนะยิงยิงอ่ะงั้นอ่ะอะไรอะไรจะมาแกล้งจะมาแกล้งได้ไงจะมาแกล้งได้ไหมเออเน็ตฉันกำลังพูดนโยบายอยู่เข้าใจไหมเนี่ยดูดิดูดิเออนักการเมืองคนต่อไปเนี่ยนักการเมืองคนต่อไปนะเว้ยนี่นี่ดูไว้ดูไว้ความตั้งใจเด็กเรียนนะ <laughs> แล้วปราศัยแบบนี้มึงไม่มีอาจงอาจารย์อะไรมาฟังเลยหรือไงวะเนี่ยเออจะต้องมาใช้กูเนี่ย
Establishment. Salvation is here, Your leader.
เนี่ยให้กูมาป้องกันมึงยิงแม่งเลยดีไหมเนี่ย
Usher in
ถ้ามีคนจ่าย
era.
ให้กูเยอะนี่ยิงไข่มันยิงตูดยิง <laughs> เฮ้ยข้างบนข้างบนมาเว้ยมันจะปาไข่เนี่ยมันจะปาไข่ใส่นะเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องดูดีๆนะอ่ะได้ยับได้รับเสียงหัวแล้วนะเอ้ยยิงมันยิงมันอุ้ยอุ้ยเออร์เน็ตโดนแล้วเออ
Tolerable.
เออร์เน็ตโดนแล้ว เออร์เน็ตยังไงอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเออร์เน็ตเออแหมเราก็แม่นใช่ย่อยเลยนะเนี่ย
Curriculum.
อย่าทำให้เออร์เน็ตตายเป็นพอนะ
Money no longer wasted.
จบยัง ยังเหรอ
Silly.
ยังเออร์เน็ตมึงรีบรีบพูดดิเวลากูมีไม่มาก
You believe.
อ้าวอ้าวอ้าวนี่นี่มีตรงนี้อีกเหรอมีตรงนี้อีกเหรออุ้ยข้างบนก็มาอีกข้างบนก็มายิงขามันนี่ยิงยิงไล่มันยิงไล่มันนะ
Decent.
ตรงไหนมาอีกต้องดูแผนที่ข้างขวาบนนะนี่จะมีสีแดงนี่สีแดงมาแล้วปับปับปับนี่ยิงไล่มันออกไปข้างล่างข้างล่างนี่ยิงหัวมันยิงมันอืมอย่าเข้ามา
Misery.
ไม่งั้นนักเดินนี่ดูดินักการเมืองเนี่ยเนี่ยดูปลาสายพูดอย่างดีเลยนะอะไรอีกเนี่ยตัวอะไรกันเนี่ย <laughs>
Muscular.
ตัวป่วนแล้วนะ
And have the attention of the school bimbos.
อะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมเออร์เน็ตพลังลดวะยังไม่มีใครทำอะไรมันเลยนะเนี่ย
Just doesn't have what it takes to be president.
เออ งงนะ
Some
ข้างบนมาอีกโอ้โหเริ่มมาเยอะแล้ว เริ่มมาเยอะแล้วเออร์เน็ตขอโทษ
Let me tell you,
ขอโทษเออร์เน็ตนี่
I beat up
ต้องไวหน่อยนะโอ้โหมันเริ่มมาเยอะแล้วนะ ยิงมันยิงมัน
time change
ยิงมันยิงมันนะยิงมัน ปลาสายอยู่
for Ernest.
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
For
ไอ้พวกไอ้พวกนี้มึงว่างมากหรือไงเนี่ย
triumph
โถ
brains
นี่ไง
brawn.
มาอีกแล้วเหรอ นี่ไงยิงเยี่ยม
In closing,
มึงต้องจ่ายให้กูเยอะๆนะเพราะงานนี้กูเหนื่อยมาก ไอเออร์เน็ต
the vote for me. Thank you, everyone. Good night.
เอ๊โปรดเลือกด้วยเบอร์หนึ่งนะ มีอยู่เบอร์เดียวทั้งโรงเรียนนะ ได้สิบเหรียญ วิได้หนังกระติกมาด้วยนะ super slingshot จาก slingshot ธรรมดาเป็น super slingshot เลยนะ Enter scope mode by pressing twice อ๋อ นี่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 นะ โอ้โห แบบยิงยิงแรงอะไรมีใครให้ช่วยอีกเนี่ย Pick Three Locker
But I'm not sure I believe it.
อ่ะฮะ โอเค ฉันจะทำ ทำไงเนี่ย ต้องทำไง ข้างบนเหรอ ข้างบนมีอะไรอ่ะ มีอะไรเหรอ อ๋อ คุยกับอาจารย์ เหรอ
Oh, cool.
ให้กูไปทำอะไรเนี่ย Pick three locker นี่คืออะไร อ๋อ ต้องไปหมุนล็อกเกอร์นะสามล็อกเกอร์ โอเค งานชอบเลยนะ หมุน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  หายหาอะไรอ่ะ อาจารย์จะกัด จะเล่นกูอีกแล้วเนี่ย เออ อาจารย์มาแล้ว อาจารย์มาแล้ว อาจารย์มันมาแล้วอาจารย์มันมาแล้ว มาแล้วเว้ย มาแล้ว <laughs> ผมไม่ได้ทำ มือมันไปเอง อาจารย์ขอโทษ ไปแล้ว วิ่งแล้ว quest fail เลยนะแม่อาจารย์แม่งทำเสียเลิกหมด วิอาจารย์เหนื่อย อาจารย์เหนื่อย อย่าทับผมอย่าเอวิก เอวิก โอ้วิ่งลงบันไดลงล่างปีนไปขึ้นมาไปไหนมาไอ้อาจารย์ตั้งเรียน แดกกูแล้ว อุ้ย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 มาอีกแล้ว อุ้ยจาน จานผมขอโทษเรนผมไม่ได้ทำ มือผมไปเอง ตามผมไม่ทันหรอกอาจารย์ <laughs> เออ ไหนมาลอง slingshot อันใหม่ดิไอไอขาว ปับโหครึ่งนึงเลยอะลดครึ่งนึงเลยนะ นี่ยิงแบบระยะประชันชิด ตายไหม ตายนะ โอเคครับ โจฮิปวันนี้ Bully part ที่ห้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน ใน part ต่อไปนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เพื่อนได้ดูกันด้วยนะ วันนี้ขอลาไปก่อน Pull the fire alarm อ๋อ Pull the fire alarm เฮ้ย ไฟไหม้เฮ้ย จิมมี่ ไฟไหม้เว้ย อ๋อ ให้อาจารย์วิ่งออกมานะ โดนขี้